ขออนุญาตครับ ขอแบบหนึ่งรอบมั่นใจช่วยกัน เราชาว SuperLife ด้วยกันแล้วยังไงผมว่าเชื่อพวกเราทำได้ ผมทำให้ดูหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งสองตบมือตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ตบมือครับผมโอเค
อนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ธนพรนมทีค่ะ ช่วงนี้ขาขึ้นค่ะ เลยออกจากสั้นๆนิดนึง มาทำไมเรามาทำไมวันนี้นะคะ มาพบคำตอบค่ะว่าทุกท่านนะคะเอวดีมากนะคะ และก็การ movement ตะกี้เท่าที่ดูนะคะ ประหนึ่งว่าท่านซ้อมมาเพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ โพสซ้ายโพสขวาได้สวยงามมากนะคะ วันนี้นะคะหนึ่งเองก็จะนำพาทุกท่านมาอยู่ในช่วงของบทสัมภาษณ์นะคะ เพื่อการแบ่งปัน วันนี้นะคะเราได้แขกรับเชิญพิเศษนะคะ จากหลากหลายอาชีพ หลากหลายมุมมอง ที่จะมาแบ่งปันนะคะ มุมมองว่าทำไมต้อง SuperLife พบกับท่านแรกกันเลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับสุดยอดนักพูดชื่อดังระดับประเทศนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอาจารย์สมชายน้องฮีค่ะ
ถ้าผมทำธุรกิจนี้นะ ผมบอกอัพไผ่พลว่าใครๆก็ทำได้ และที่สำคัญครับ เรื่องของ timing เรื่องของช่วงเวลา เราจะหาเวลาแบบนี้ได้ที่ไหน ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ธุรกิจนี้จึงเป็นธุรกิจที่ผมหมายมั่นปั้นมือ เช่นเดียวกับเพื่อนๆที่รักทุกคนที่อยู่ในที่นี้ ผมเองเพิ่งเริ่มต้นเช่นเดียวเหมือนกับเพื่อนๆ ขอเป็นกำลังใจ แล้วจะเราก็จะเจอกันที่เส้นชัยแห่งความสำเร็จนะครับ
นี้เรามีตัวแทนนะคะจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพนะคะ จะมาแบ่งปันมุมมองว่าทำไมต้องธุรกิจ SuperLife นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับคุณหมอเอ็มพีรดากวินพานุเกษมค่ะ
ส่วนดิฉันเองนะคะพิรดากวินพานุเกษม ชื่อเล่นชื่อเอ็มนะเอ็มมันนี่นะคะชอบตังค์นะคะมีใครชอบตังค์ไหมคะ ชอบเนาะคนนะคะ วันนี้แค่มาบอกให้ทุกท่านและก็ให้ความมั่นใจกับทุกท่านว่าวันนี้นะคะ สินค้าที่นี่สุดยอดมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จกับ SuperLife ทุกท่านค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เกดพี่ปานค่ะ
ขอบคุณนะคะ อบอุ่นกับงานนี้มากๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เป็ เป็นงานที่ตื่นเต้นมากกับ SuperLife ที่พัทยา นี้แกกับสามีตั้งใจแล้วค่ะ หลังจากกลับไปนี้เดือนพฤศจิกาใครไม่ทำเจอใครเป็นคนเดินชนแล้วชวนคุย ใครไม่เอาไม่สนตั้งเป้าหมายเดือนละล้านลุยลูกหน้าลูกเดียวท่านจะไปไหมอะ คิดจะทำการใหญ่อย่าใจน้อย อะไรนิดอะไรหน่อยหวาดผวา วันสะดุ้งแม้เพียงเสียงนกกา วันข้างหน้าจะเป็นอย่างอย่างไรกัน ธรรมดาไม้สูงย่อมต้องลม ทำอะไรคนติชมอย่าเสียขวัญ ฝันให้ใหญ่เทียมฟ้าคว้าประจัน สู้มุ่งมั่นฝันฝ่าคว้าหลักชัยทุกคนค่ะ
มันไม่สำคัญหรอกนะครับว่าใครเชิญท่านมา มันไม่สำคัญหรอกว่าท่านเคยเป็นใครนะครับ มันไม่สำคัญหรอกว่าท่านเคยทำอะไรมาก่อนนะครับ วันเนี้ยเรากำลังมาจับโอกาสนะครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ ใช้เวลาสั้นที่สุดนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ เมื่อวันที่เรานะครับ ทุกท่านนั่งอยู่ที่นี้นะครับ แล้ววันที่เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกท่านรายได้หลักแสนหลักล้านกันแล้ว มีความสุขไหมครับ มีความสุขมากนะครับ และอย่าลืมนะครับ กลับไปช่วยเพื่อนของท่านญาติของท่านพี่น้องของท่านนะครับ ให้มีรายได้หลักแสนหลักล้านเหมือนท่าน เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ